ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการวิถีชนนะครับท่านผู้ชม วันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปรู้จัก ดิน นะครับหลายๆคนนะครับไม่ทราบว่าดินที่เราใช้ปลูกกันอย่างเงี้ยมันจะ ดินดีเป็นอย่างไรนะครับวันนี้รายการวิถีชนจะนำท่านผู้ชม ไปรู้จักและรู้ว่าดินดีมีคุณลักษณะแบบไหนนะครับวันนี้ เราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกันนะครับเดี๋ยวตามผมไปครับขอบคุณครับ ครับอย่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นดินที่ เหมาะสำหรับการเพาะปลูกนะครับเห็นไหมจะมีความร่วนพรุน เยอะมากนะครับดินตรงนี้เนี่ย เราก็เก็บจาก เศษใบไม้ใบหญ้านะฮะมารวมกันนะครับกองกองกองไว้ ประมาณปีหนึ่งนะครับก็จะได้ดินในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เราสามารถเอาไปเพาะปลูก อะไรก็ได้นะครับนี่คือลักษณะดินดีจะมีความร่วนพรุนนะครับ มีเศษหญ้าเศษไม้ที่ผุนะครับ นะฮะ เห็นไหมครับ เราก็สามารถจะปลูกอะไรก็ได้นะครับอย่างนี่เรา ปลูก ฟักไว้นะครับ ก็จะงอกงามนะฮะนี่เพิ่งได้ประมาณ 3-4 อาทิตย์นะครับเราก็จะได้แบบนี้นะฮะลักษณะดินนะครับเห็นไหมฮะจะมีความร่วนพรุน ครับและข้อสำคัญนะครับ ดินดีเนี่ยสังเกตง่ายๆนะครับก็จะมีพวกใส้เดือนนะครับ ทำ เป็นขุยใส้เดือนอยู่นะครับ ทำ ขุยไว้นะครับเรียกว่าขุยนะครับ ก็จะทำให้ดิน มีความร่วนพรุนนะครับ ปลูกอะไรก็จะงอกงามนะครับอย่างผมปลูกหม่อนไว้นะฮะ เห็นไหมครับก็จะงอกงาม ไปก็จะสวยนะครับ เห็นไหมฮะไม่ว่าจะปลูกอะไรนะครับก็จะได้ อย่างที่เราตั้งใจนะครับไม่ว่าจะเป็นพริก เป็นมะละกอ นะครับเห็นไหมฮะ ต้นก็จะเขียว ดูสังเกตความชื้นในดินนะครับแล้วก็ความร่วนพรุน อย่างที่เห็นนะครับ นี่คือเขาเรียกว่าขุยใส้เดือนนะครับ ถ้าขุดลงไปก็จะเจอตัวนะฮะเห็นไหมฮะ ใส้เดือนก็จะทำรังอยู่นะครับใส้เดือนนะฮะ เห็นใส้เดือนไหมครับ เนี่ยครับ โดยปกติเนี่ย ผม จะไม่เคยฉีดยาฆ่าหญ้าเลยนะครับ เพราะ หรือว่าใช้สารเคมี เพราะว่าถ้าเกิดว่าใส่สารเคมี เมื่อไหร่นะครับใส้เดือนหรือสัตว์ที่ คอยพรวนดินให้เราก็จะตายนะครับ เพราะว่าใส้เดือนเนี่ยประโยชน์มหาศาลนะครับ สามารถ ช่วยให้ ดินดีนะครับ ช่วยพรวนดินให้เราด้วยซ้ำนะครับ ประโยชน์ของการที่ ปลูกต้นไม้ โดย ธรรมชาตินะครับ โดยไม่ใช้สารเคมี ก็จะทำให้พืชผลไม้ของเราได้ เจริญงอกงาม ครับสังเกตดูนะฮะพริกของผม เป็นพริกขี้หนูนะครับ ใหญ่ เป็นเหมือนพริกเม็ดใหญ่เลยนะครับ เรา ใช้วิธีการพึ่งพาโดยธรรมชาตินะครับ ไม่ใช้สารเคมีนะครับ นี่คืออะไรฮะฟักทองนะครับ เห็นไหมฮะ พริกครับ โมเบอรี่นะครับกำลัง ออกดอกครับเตรียมจะออกผลแล้วฮะ เห็นไหมครับ นี่คือ ลักษณะของดินดีนะครับ เห็นไหมฮะ ดินจะออกคล้ำๆนะฮะ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะมีประโยชน์ สิ่งสำคัญในการ ปลูกต้นไม้ก็คือ ดินนะครับ และสำคัญยิ่งไปกว่าดินก็คือการ เอาใจใส่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ